มาถึงท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนครับชาววันพุธกลางคืนครับการงานมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาครับแล้วก็ชาววันพุธกลางคืนถ้าทำงานและท่านเนี่ยได้ปรึกษาผู้ใหญ่ได้เข้าหาผู้ใหญ่งานนั้นจะสำเร็จง่ายขึ้นด้วยนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่ชาววันพุธกลางคืนมีเกณฑ์ของการเดินทางไปอบรมสัมมนาได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีสำหรับชาววันพุธกลางคืนครับเรื่องการเงินต้องระมัดระวังนะครับระวังเสียเงินระวังถูกหลอกระวังถูกโกงนะฮะอย่าให้ใครหยิบยืมยืมเงินนะครับเรื่องความรักอันนี้มีข่าวดีสำหรับคนโสดนะฮะคนมีคู่ความรักก็ คลายตัวมีปัญหาก็คุยกันแล้วก็มีความสุขกันความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับคนมีคู่ อยู่ในทิศทางที่สวยฮะแล้วก็ใครที่คบหากันนานๆก็มีเกณฑ์แต่งงานกันนะครับเรื่องสุขภาพครับระวังเรื่องของกระดูกกล้ามเนื้อนะครับแต่ก็ไม่น่ากังวลนะฮะและเรื่องโชคลาภครับจะมาจากเลขทะเบียนรถนะฮะแล้วก็ชาววันพุธกลางคืนมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลหรืออาจจะไปต่างประเทศได้นะครับเลขนำโชคคือ เก้า แปด เจ็ด สาม สอง นะครับ เก้า แปด เจ็ด สาม สอง ทำบุญด้วยการถ่ายชีวิตโคกระบือจะเป็นการเสริมดวงเป็นอานิสงส์ที่จะทำให้ชาววันพุธกลางคืนนั้นดวงดีโชคดีแฮปปี้มีความสุขครับ มาถึงท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีครับการงานสำเร็จการค้าการขายงานออนไลน์ happy ลงตัวมีความสุขนะครับโดยรวมแล้วสัปดาห์นี้ชาวพฤหัสงานดีโดดเด่นเป็นสง่าราศีการเรียนไปได้สวยมีปัญหาอะไรก็แก้ไขได้เรียกได้ว่าสองสัปดาห์นี้ชาวพฤหัสฮะงานดีครับการเงินก็มาจากการออนไลน์การลงทุนหุ้นกองทุนต่างๆทิศทางของการเงินสวยงามครับเรื่องของความรักครับเป็นดวงที่ตกลงปรงใจอยู่ด้วยกันครับใครโสดก็จะสละโสดนะครับคนมีคู่ก็เป็นดวงการได้ซื้อบ้านใหม่นะครับตกแต่งต่อเติมบ้านใหม่ มีความสุขในสัปดาห์นี้ครับเรื่องสุขภาพครับแข็งแรงครับใครเจ็บป่วยเป็นไข้ก็จะหายวันหายคืนครับและเรื่องโชคลาภครับยังไม่ได้โดดเด่นนะฮะสำหรับชาวพฤหัส ใครสายเสี่ยงโชคต้องระมัดระวังนะครับเรื่อง เรื่องเอ่อที่น่ากังวลใจนะฮะก็ระวังคนที่จะนำปัญหามาให้นะครับสำหรับท่านที่เกิดพฤหัสนะครับ เลขนำโชคคือศูนย์ สาม แปด เจ็ด เก้าครับชาวพฤหัสครับให้ไปทำบุญถวายหลอดไฟถวายเทียนจำนำพรรษาจะเป็นการเสริมดวงให้เกิดความสิริมงคลและส่งผลทำให้ท่านดวงดียิ่งขึ้นไปนะครับ